คือตัวเฮาทาผู้มิน อันความรักที่ยอดยิ่งถนอมไว้แก่ใจ แต่ว่าลำบากหายทางพี่บ่ขึ้นกาว
เข้มไม่เข้ม
ฉันตั้งตารอหลับนับวันก็คือจอย จนสวอยวินห่วง นับในสวงของเฟือน นับเวลาหลายเดือน ดูคือมิดอ้อยต่อย นั่งคอยแล้วก็สั่งคอย พี่น้องเอ๋ย ให้เสนาให้ให้เสนาอำมาตย์ไปตามเสด็จพี่ประกายเพชร ป่านนี้คือว่าเห็นตามมาหรือว่ามีเหตุไรอันใดเน้อเด็ดแม่ขา
ลูกหลา แม่ก็ว่าจังสันล่ะ ประกายเพชรน่ะ แม่ก็ว่าจังสันล่ะลูกประกายเพชรเรากลับมาจากเถื่อมันเป็นแปลกๆเด้หรือว่าประกายเพชรน่ะ มีเมียใหม่แล้วลูก
ลูกบ่ยอมเลยค่ะเด็ดแม่ขา เสด็จพี่ประกายเพชรน่ะก็ทำแบบนี้กับลูกไปเลยค่ะเด็ดแม่ลูกบ่ยอมแบบนี้ลูกบ่ยอมเลยนะคะ
โอ้ยลูกหลา ใจเย็นๆสักก่อนใจเย็นๆนะคะ องค์หญิงคนสวยของแม่ เดี๋ยวแม่สิจัดการให้ลูก อย่าโวยวายค่ะอย่าโวยวายค่ะมันจะว่าสวยนะคะลูก รอฟังก่อนลูกรอฟังข่าวก่อนลูก
เออ องค์หญิงพี่คะ ดิฉันมีข่าวดีมาทูลบอก แล้วก็มีข่าวร้ายนำค่ะ
ข่าวดีคืออย่างละสนม
ข่าวดีก็คือ องค์ชายประกายเพชร กำลังสิเสด็จกลับมาเพคะ
องค์ชายประกายเพชรเสด็จกลับมา แล้วข่าวไล่ล่ะ
เอ่อ ข่าวร้ายก็คือ พระองค์ชาย เอาหญิงสาวชาวมนุษย์ ตอนนี้กำลังขึ้นเฝ้าพระราชบิดาแล้วพี่คะ
มันเป็นแบบนี้ไปก็ได้นะคะเด็ดแม่ค่ะลูกบ่ยอม แต่พี่ประกายเพชรน่ะทำแบบนี้มันหยามศักดิ์ศรีลูกค่ะนะคะไปค่ะเด็ดแม่
ใจเย็นๆนะคะลูกค่ะ
ไอ้อ้อย น้ำอ้อยพอหอดนี่ปั๊บหอดนี่ปั๊บ อ่าพ่อก็จะออกไปเด้ พ่อออกไป พ่อจะออกไป พ่อก็จะทำว่าอ่าพวกเธอมีหยังกะเสพ่อไปข้างสันสิคือปฏิภาณไปเด้อ
สุดท้ายเล่นมาจ้ะ
ข้าสันมันสิบ่บ่บ่หอดฉากนี่เด้ ที่แจ้งก่อน อ่ามันฉากสิบล่ะ เสพ่อไปครับผมฉันบ่ยอมไปครับไอ้เข้มกับเว้าไปเว้าปฏิภาณไปปั๊บ ซุ่มนั้นออกมาเลย เขาเขาฉากสิบเลย เขาฉากสิบเลย ต่อเอาเอามาร่วมกันที่นี่นะ สมมุติ เพราะว่าเขาอยากมันแจ้งก่อน เพราะว่า ว่าย่อมไปครับไม่ย่อมครับไอ้เทพออกไปเลยอ้าว อ่าเพชรนิ่นพวกเจ้าเป็นยังกันเสร็จบ่เป็นข้าขึ้นพูดเลย เดี๋ยวนี้องค์ชายประกายเพชรเสด็จมาแล้วโอ้ดีขึ้นกันโอ้มาแล้วลูก แต่ว่าเดี๋ยวนี้องค์องค์ชายเอาเมียมานั่นไปครับ เฮ้ย จะมาต้องต้องตกใจได้พอจัดการเองทางพี่ออกมาเลย แล้วเขาเขาอันเก้าฉากสิบ
ตกใจซ้ำนึงมันจ้ะ เราเราเข้าไล่อหย่างกันแหละสนม
เออเข้าไล่ก็คือ องค์ไส้เอาสาวชาวมนุษย์มานำตอนนี้กำลังขึ้นเฝ้าพระราชบิดาแล้วเพคะ
เด็กแม่ค่ะมันเป็นแบบนี้ได้จังไงคะเด็กแม่ค่ะหนูก็ยอมนะคะเป็นแบบนี้นะ
ไปเลย
เว้าเว้ากันบ่ว่านี่
เอาบ่บ่
โอ้บ่ ว่ามันสิว่าหยัง
เอาเอาที่นี้กัน เอาลูกเป็นยังกันโวยวายแต่เศร้าแต่ลูกพระกันต่อให้ดอก ออกไปท่าเลย ไปเลย
อาจารย์เดชเด่นเราอันนี้ก่อนบ่จะว่าโอ้ลูกขาใจเย็นๆนะคะ องค์หญิงคนสวยของแม่ บอกก่อนมันบ่จ้ะ
เออบอกก้อนอะไรไอ้นี่ไอ้เกียรติออกไป
บอกจีดไปจีดไป
แล้วเข้าไล่แล้วยังสนม
เพราะว่ามันแจ้งก่อน ที่จากสิบเลย เอาข้าวสิบกับเก้าใส่กัน
เอาหญิงสาวชาวมนุษย์ขึ้นมานั่งแบบนี้หนูก็ยอมนะคะเด็กแม่ค่ะมันเป็นไปได้คะเนี่ย
เอาฉากสิบตัดออกแต่ว่าเอากล้องนี่ออกกล้องนี้
โอ้ ใจเย็นๆนะคะ องค์หญิงคนสวยของแม่ เดี๋ยวแม่จะจัดการให้ลูก อย่าวุ่นวายอย่าโวยวายนะคะลูกค่ะมันจะว่าสวยนะคะลูกสวยนะคะแม่ อย่าโวยวายค่ะลูกเก็บอาการไว้ลูกลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคือเสียวคือเสียวแบบไหน คือเสียวคนละฉากคือเขา เอาแบบเก่าก็ได้แบบเก่าก็ได้แต่เมื่อแต่ช่วงไปตามเขาเรียนเร็วๆ เออเรียนเร็วๆมันมันเป็นกลางสิเอาโอเคเอาแบบเก่าเด้อ เออนั่น แบบเก่าแบบเก่าก็ได้
ได้ยินคำเขาเว้าเจรจาเว้าว่า ความโกธาเครียดแค้นแสนสั้นลันเข็น เป็นคือคมมีดตองเฉียดเลือดลิ้นไหล ไฟในใจล้ำลุกยากสิคายลงใด คันว่าไปวันนี้ สิเสียที่นางนาสนมปากก้าวเว้า พระนางเจ้าหากทางสวง นี่นะ มันเป็นป่านนี้เลยค่ะเด็ดแม่ขาต้องไปอยู่เห็นกับตาพาฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนางสนม
ไปเลยลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปจัดการ
ไปเลยค่ะเด็ดแม่ขา
ให้มันดูเรารอดไปเลยไปลูก
การศึกการศึก
ก้าวถึงจอมนาคเจ้า เนาแผ่นบาดาลใจบ่บ้านคนิ่งน้ำ ลูกตน ผู้ใกล้บ้าน องค์ผู้บ้านหัวใจหอน นอนป้างกะเอาอัง จักว่ากินฮอดเท้ามันหนาวน่วง มันหนาวเนื้อน่วงพระไทย อาจารย์ไม่รับต่อป่ะนี่
โอ้ยแมนแมนอาจารย์ไทย ติดต่อกันเลยติดต่อให้
ลงเลยบ่
เดี๋ยวติดต่อให้
ก้าวถึงจอมนาคเจ้า เนาแผ่นบาดาล ใจบ่บ้านคนิ่งน้ำลูกตน ผู้ใกล้บ้าน องค์ผู้บ้านหัวใจหอน นอนปาง ก็เอา